เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บัดนี้ บัดนี้วันที่ หกสิบ เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว Potjanee นำพา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริยมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamano dhāmi pāramīhi ca dissati yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ muni munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me sotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīcittaṃ dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ sammāsamāno caritavatthuvise kabhūtaṃ aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā tatiresamasambhavena loke ca kācici ca cireñca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññū viññūhi ปันติปันติตะชะเนหิวิชันยรูปังโลกัมหิเกหิจิกตันจุปะ จุปะลัพพนียังเกสัญจิสุสุวิธิทังคุณะกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุสันตปิสมุปตังมนะสุสิปสุทธาภาษาทฐานังปัญญาคิตกามนามาสมุตตมะปุญญภูนังทุกขาพมุจจมะมุขาสารนังคตานังปุชาสเลสุปรมังกัปปิ ปูเชชเนยัง นิมาทัสสชิกิริยายุปานิสสยทังถังธัมมา กิเลสมาลาโสธาธนาสิทธิยาจะสตุหิอัตถกุสะเลหุปุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมานิยเมวตัสสะหิตังติรัตนังสรสรตังตธัมหะรันติทิวังคณะเนสุนามัสมานาปุชิมะจาปิสสตังสุปัสสนะจิตตาตถานุปาติเวจริยาสัทธารตาจะปุญเญนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุติเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปมานะภูโตโลกุตราภิสามโย วิยโตสุโพชังตัน ตัสโสปนิสยาจายายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปาสทากโร บทที่แปดบทสวดนมการสิทธิคาโยจักขุมาโมหะมาลาปากโถสาวังวะพุทโธสุขโตวิโมมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินยพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทันจาวินายะกัญจตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุสัมปตรายาจวินาสัมเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยะตัสสะสตุตัสเสจิโลกัสสะวิสุทธมัคคังนิโยนเกธัมมทารัสสะสารีสาตาวโหสันติกโรสุจิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปลาทาปทาลังอุปสันตทาหังตันเตยสาเตชยสิทธิโหตุ สัมพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลสเทจาสันโตจะ สยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุนุพุทธังสมละศีลทิฏฐังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัมปัตตรายาจะวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหา มเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสสะเตนิทานโมมหาสังฆสสะปิวิสุทธสีลังทิฏฐิโนนโมโอมาตายะรัตถสะนรัตตรยตัสสะสาธุกังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสัสสปินโมการะปะภาเวนะวิคจันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสะ เตชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุง วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสันทิงปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุปิเทวตาภิยุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจาอัตโขจตุนังสุทาวสะกะยากายิกานังเทวนังเอตทาโหสิไอขังโยภควาสเกสุวิหารติกปิวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสาสิจารุกาธาตุหิเทวตาภิยุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจายัญญูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกมายเยมาอุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปจเจกาคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตา เสยถาปีนามพลาปุริโสภมันสัมมันชิตัง วาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุตันตะระหิตาภควันโตปุระโตปตุระหังสุอโทโขตาเทวตาภควันตังอภิตาเทวตาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังติขาโคเอกเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมัยโยสมปวะมัสมิงเทวกายาสมาคตาคาตา คาตะอาคาธรรมหะ อิมังธรรมสมยังทักขิตเยวะอปจาริตาสังสันติอัตถโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังปภาสิ ตตระ ภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมังสุสารทวิเสเอตานิคาเถตวะอริยานิรคันติปฏิตาตติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปริคังอินทขีลังโอหะจมาเชชา จมะ จะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตุสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายามานุสังเทสังเอวะ เทวกายังอปริปูเรสันติติอัตโขภควาเท ภิกขุอามันเตติเสเพยุเยนะภิกขเวทรสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจเยปิเยภิกขเวอเหสุงอติตมทัน นางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถปิไมหังอิตริ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวตานังเอตมารายเวมะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถปิไมหังเอตริอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังอันมามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิตสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกาโร ถาภาสิสามิติเอวัมปันเตติโขเตภิกขุภควันโตปัจจสังโสสงภควาเทวตาเทวตาทโวจะ สิโลกัมมะละกุสสามิยถาภุมมาจัทสสิติเยสิตาคิริข พรังปหิต ตาสมาธิตาปุถุสีหะสีหาวะ สลีลา โลมหังสาพิพัมสุโมโอทาตมะนสาสุกาพิปัสสันมนาลาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสาทัสนสาอเปเกตนะสตะมัทคุงอส สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสาสมัทสุงอเปเกนันตมัทคงทิสาภัพพะพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิชายะววคิตวาวาจักขุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายยิสามิคิราหิอนุภุป พโส ตัสสะสหัสสายาวะ ยะขากุมมากาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัติโนมุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังชาสะหัสสาเหมะวตายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัติโนมุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสาหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัติโนมุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังจิตเต เตโสลสัสสะหัสสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัติโนมุทัมมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานันตวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสันสิโนมุทัมมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคาขิโกเวปุลสันนิเวสนังพิญโยนังสตตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติภูมิพิโรราชคาหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตารโท ปัสสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทมนามะปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัติโนมุทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง ทิทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทักามาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโค ปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทัมมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอุตตารัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทัมมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตารัโถทักขิเนนะวิรุณหโกปจิเมนะมิรุปโคคุเวโรอุตตารังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโร ทิสาทันทัลลามานาอทังคุวะเว วเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจารินิการสัทธามายากุเวนทุเวกันทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทกามะเสโทจากกินทุนันคุนิคันทุจะ ปนาโทโอมะอุปมัญจะ จะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตะเสโนจะคันธโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโรสุริยวัชเสเอเตจันเจจาราชาโนคันธภาสาราชุพิโมทามนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐคูณาภาษานาคาเวสาลาสหต ชกากัมพลัสสตราอาคุปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเย นาคาระนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวชมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสุ ระ สารนะมากังสุพุทธังชิตา วชิรัตถเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรานาทานะเวขสาเวปะจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจะนามกาไส สันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพันพัทธมุปาคมุงสมะโยธานิพัทธันเตภิกขุสมิติงวนังอาโปจะเทเวเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสสิเตทัสสากายะสัพเพนันนันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวนามันตุยสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจัทธสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานัคขตันนิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหากาวาสุนังวาสโสเสโทภโกภคะ ปุรินโททเสเตทัสทากายาสพเพนันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัสสิโน มุทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคุสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริคาอธิรัตถกาจาโรชาจะอุมมาภุพะนิพาสิโนวารุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลย ยารุจิรา อาคูอาคูวาจะวเนสิโนทัสเสเต ทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโนทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัมมานา มหาสัมมานามานุสามานุสัตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาวิสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะ นาสาสหอุทาตะไคหาปาโมขวาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารักขชามิสกา จายสัสสิโนทะทะนายังอาคาปชุโนโยทิสาภวิสันติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนทิมันโตชิติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิตัง เข เขมิยาตุสิตา ยามากตถาจะยสัตติโนสัมพิตกาสาลามเสฏฐาชุติมานาจะอาสวานิมารณติโนอาคูอัฏฐคูปะระนิมิตาทัสสิเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนทิมันตุชิติมันตุวันนามันตุยสัตติโนมุทามนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสถิตาสหปวุฒาชาติมัคคิลังโอคตินรตระมัสวังทะเขโมคตรังนาคังจะตังวาอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสานังกุกะกุมารติโสจับโสปะคาสมิติงวนังสหสัพพรหมาโลกานังมหาพรหมภิติทติอุปัน อุปปันโนชุติมันโต พิสกา พิสมากายโย ยสัสสิโสทเสตสะอิสรา อาคูปเจกวาสัสสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสัพพจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกัสสะอันทิยังไอขะคันหัตถะพันธาถะราเคนะพันธวัตถุโว สาสมันตาปริวาเรถะ มาโวมุญจิตโกจิตังอิติตถามหาเสโนกันหะเสนังอเปเยยะปานิตาตละมะมหาจัจจาสรังกตวานะเพรวาทัตถาปวุสโก เมโคทนายันโตสวิชุโกตตาโสปัจจุตหาตติสังคุโทสอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตคาราเคหิปะกะมุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพามาลังปัตถินาจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตมังคลพุทธมังปฏิรูปเทสะ วาโสจะปุเพจะกตัญปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจัง จะอิสิปัจจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตาทารัสสะสังคโหอนาคุลาจักกมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตายกานันจะสังคโหอนะวัชานิ กัมมานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปปาปานาจะสัญญโม อปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันทุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวะ จัสสะตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตัปโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังทิพานาสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสาโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะ นกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิอัตกตวาสัพพัทถะมะปาราชตาสัพพทะโสทิงคัจฉันติตันเต สังมังคลมุตตมันติ บทที่ ยี่สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังทิอิทวาอุหัง หุรังวาสักเกสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทธ พุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตถชัคคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยัมพุทธะเสโทปริวัญญายีสุจิงสมาธินันตาริกัญญามาโหสมาธินาเตนะ สโมนาวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสสะกตาลิเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยสุขตัสสะภาวาเอเตสุทินานิ มหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนะ สาทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสานัมหิเตปฏิปตา อมตังวิไคหะลัทธาพุทธานิพุติงพุชฌามานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีมัง ขีมังปุรานังนวังนัตถิสัพพรังวิรัตตจิตตาจิตตายติเกภวสมิงเตชีนะพิชาอวิรุณหิจันทานิพนิพันติ ทีรายถายัมปะทิโตอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวัตอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังยัญญาตจาริโนเทเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสาพรหมนาชิตังปัจเจอปาชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควันตาชานะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะ ตุมเหเมอนุสะเวนะมาปรัมปะ มะปรายะมาอิติกิรายะมาปิตะกะสัมปทานเนนะมาตะกะเหตุมานยะขะเห นะมาอาการะปะ ริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภ พะ รูปตายะมาสมาสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตตนาวะชายเนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูคหระหิตาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติ อัตุอัฏฐตุเมเหปชะเหยาถะยถาตุมเหอัตตนาวะวะชายเยยาถะอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตตาสมันสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปทยะหิ วิหาเรยาถาติบทที่สิบห้าบทสวดอุปนียสูตรอุปนียติชีวะ ชีวิตมัปปมายุงชรูปนิตสะนาสันติตานาเอตังมะยังมรเนไปคามาโนปุญญานิยะกยิราธะสุขาวะนาวหานิ อุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปนิตสะนาสันติตานาเอตังมะยังมรเนเปคามาโนโลกามิสังปชะเสปชะเหสันติเปโขโยธากายเย นาสังยโมวาจายะอุทธเจตสาตังตัสสะเปตสะสุขายะโหติยังชีวมโนปกาโรติปุญญังธัมโหอเหวรักขติธรรมจาริงธัมโมสุจิโนสุขามาวหาติเอนานิสังโสธัมเมสุจิเนนาทุกติงคชติธรรมจารีสัพพะเทสัพสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขา ยถาปัญญายะปัสสติอัฏฐาทิพินทติ ทุกเขเอสะ มโควิสุทธิยาสัพเพธัมมา อนันตาติยะถาปัญญายะปัสสติอัฏฐานินิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปนกาชาโดอปนกัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตังติกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพหุง เวสรนังยันติปภาตานิวนานิจาอารามารุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเตตังโขสรนังเขมังเนตังสารมุตตมังเนตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติโยจะ พุทธันจะธัมมันจะสังกัญจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญายาปสติทุกขังทุกขะ สมุปาทังสุขสัจจะอติกมังอริยัญจะอัฏฐคิกังทุกขุปสะมัคคามินางเอตังสารนังเขมังเอตังสารมุตตมังเอตังสารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจติบทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตินังนา วาคเมยะนปติ กังเขอนาคตังบุคคลไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมายังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันโนปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทัต มะนุรูหเยก็บุคคลเห็น บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอเชวกิจจะ มาตปะโกปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริ มาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติ สันโตอจิคเตมุนิติมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทที่สิบแปดบทสวดพิณหาปัจจะ เวคณปาฐาชราธัมโมมหิชระ ชะรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิ ที่ธัมโมมหิพยาธิงอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะ ล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะ โกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอมเหหิ อภินหังปัญจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนะคคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัจจตนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปณิติเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญาสัพพทังสัพเพเทวานุโพ นุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทานันตุทัสสัสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภวะ ภานาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาเทว ตาคตาสัพเพพุทธพลปตาปเจกานันจะ ยังพลังอรหันตานันจะตเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ ยี่สิบบทสวดเทวปฏิทานคาถาหัญญามยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันนิปสันติวิหาร วาสินีปุถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะภวันตุปุจิตาสุถิงกรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานาวกาจาวิ ภิกขโว ระสารามิกาทานะทานะปฏิอุปาสกาคามาจาเทสานิคมาจาอริสราสัม ปานุนะ ภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาพุชาเจเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญานิกังธรรมวรังปจิตจะเจสัพเพปิทุกขสากรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอันตาอัฏฐายะจาหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัปปาปุยเยเนยยามะธัมเมอริยปะ เวทิเตบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาหัญญามยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญญสิทธานิกตสายานัญญานิกตานิเมสันเตสัญจะภา ภาคิโนโหนตุสันตานันตาปะมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจับ ยะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตเวริโนสตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิยังนปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu, tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ขอด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอบุญบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย พร้อมบุญ พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุค่ะ